ไปกันค่ะ อาเตื้อเดินกับแม่นะ ไปเลยลูก ฮะ เดี๋ยวเขาไม่ได้ลงน้ำแถวนี้บ่ มาทางนี้เตื้อมาทางนี้ มาแล้วมา มาแล้วไปกันเลยเร็ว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 พ่อจ๋ากับพี่งามไปก่อนเร็วเร็ว นี่นี่มาตรงนี้หนูมาตรงนี้ เออ มาแล้วค่ะตอนนี้ วันนี้เราจะลงน้ำตรงนี้นะคะทุกคน นั่นค่ะ คุณพ่อกับพี่งามลงก่อนแล้วหนูเร็วๆลูก โอ้โอ้โอ้ลงไปได้โอ้ โอ้ ทางดีๆมีลงไม่ลงเอา เอา ไปเลย เออเออวิ่งแล้วค่ะวิ่งแล้วค่ะทุกคน เออ เออไม่ลงตรงนั้นเนาะลงตรงนี้เนาะ เออ เออเออเออวิ่งไปแล้วเนาะ เออแม่แม่แม่ลงมาเร็วๆแม่ แม่เร็วๆหน่อยแม่โอ้วิ่งแล้วอ๋อ ระวังน้ำลึกนะเตื้อนะ